กราบสวัสดีสมาชิกทีเด็ดบอลยืนหนึ่งนะครับวันนี้มาอยู่กับผมประจำวันอาทิตย์ที่ สี่ กุมภาพันธ์นะครับวันนี้ก็มีหลายคู่นะผมค่อนข้างที่จะมีบิ๊กแมตช์ของหลายลีกเหมือนกันนะครับที่ทางบอลยืนหนึ่งจะหยิบขึ้นมาและ คาดว่าน่าจะทำยอดให้เราภายในวันนี้ได้นะครับผม ก็คู่แรกนะครับก็จะเป็นศึกบิ๊กแมตช์ของอังกฤษนะครับผมเป็นการเปิดบ้านของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางหงแดงลิเวอร์พูลทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลา ห้าทุ่มครึ่งของคืนนี้ เราไปดูกันต่อด้านข้อมูลภายในลีกนะครับตอนนี้ทางด้านปืนใหญ่อาร์เซนอลลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว ยี่สิบสอง นัดมีชนะอยู่ที่ สิบสี่ นัดเสมอสี่และแพ้ไปที่ สี่ นัดผลิตสกอร์ออกมาได้ที่ สี่สิบสี่ ประตูและเสียไปที่ ยี่สิบเอ็ด ประตูตอนนี้มีทั้งหมด ยี่สิบหก แต้มอยู่อันดับที่ สาม นะครับผลงานของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลตอนนี้ในฤดูกาลนี้ก็ค่อนข้างที่จะดูดีนะครับผม แต่ว่าเราไปดูกันต่อทางด้านผลงานของทางหงแดงลิเวอร์พูลกันต่อนะครับตอนนี้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว ยี่สิบสอง นัดมีชนะอยู่ที่ สิบห้า นัดเสมอ หก และหลุดแพ้ไปอยู่แค่ หนึ่ง นัดเท่านั้นเองผลิตสกอร์ออกมาได้ที่ ห้าสิบเอ็ด ประตูและเสียไปที่ สิบเก้า ประตูตอนนี้มีทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด แต้มอยู่อันดับที่หนึ่งเป็นจ่าฝูงหนาวๆยาวๆไปสำหรับพรีเมียร์ลีกนะครับ ก็ทั้งสองทีมถ้ามาเทียบกันผลงานตอนนี้แล้วลิเวอร์พูลค่อนข้างที่จะดูดีกว่านะครับผม เราไปดูกันต่อด้านผลงาน เฮด ทู เฮด ที่เจอกันนะครับ สิบ นัดหลังสุดนี้ทางปืนใหญ่อาร์เซนอลสามารถเอาชนะมาได้แค่หนึ่งนัดเท่านั้นเองผลงานของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลไม่ค่อยสวยเท่าไหร่สำหรับ เฮด ทู เฮด ที่เจอกันมานะครับและทางด้านการทำยอดก็อาร์เซนอลไม่ค่อยสามารถทำยอดออกมาได้เท่าไหร่นะครับ สิบ นัดนี้อาร์เซนอลสามารถทำยอดออกมาได้แค่ สี่ นัดเท่านั้นเอง เราไปดูกันต่อทางด้านผลงานส่วนตัวของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลกันต่อนะครับผมผลงานของทางอาร์เซนอลตอนนี้ก็ถือว่า ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ สิบ นัดหลังสุดของพวกเขามีชนะอยู่ที่ สี่ นัดเสมอสอง และแพ้ไปที่ สี่ นัดนะครับและด้านการทำยอดของทางอาร์เซนอล สิบ นัดหลังสุดนี้ก็สามารถทำยอดมาได้แค่ สาม นัดเท่านั้นเองและถ้าเกิดเราดูกันที่หลังๆนี่ก็ดูกันแค่ ห้า นัดหลังสุดนี้อาร์เซนอลสามารถทำยอดมาได้แค่ หนึ่ง นัดเท่านั้นเอง ผลงานของทางอาร์เซนอลไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผม เราไปดูกันต่อทางด้านผลงานของทางลิเวอร์พูลกันต่อ สิบ นัดหลังสุดของพวกเขาก็มีชนะอยู่ที่ แปด นัดเสมอสองและยังไม่แพ้กับทีมไหนเลยนะครับผลงานของทางลิเวอร์พูลก็ค่อนข้างที่จะดูดีเลยเก็บชนะมาได้แบบรัวๆเลยนะผมและทางด้านการทำยอดของทางลิเวอร์พูลก็ สิบ นัดของพวกเขานี้เสียยอดไปแค่ สาม นัดเท่านั้นเอง และนัดล่าสุดนี้ลิเวอร์พูลต้องเจอกับทางเชลซีทางที่เสมอกันมาตลอดนะครับผมนัดล่าสุดนี้ลิเวอร์พูลก็ถล่มเชลซีไปถึง สี่ต่อหนึ่ง ประตูนะครับถ้ามาเทียบกันผลงานของทั้งสองทีมตอนนี้แล้วทางลิเวอร์พูลผลงานค่อนข้างที่จะดูดีกว่าอย่างชัดเจนเลย ตอนนี้ทางด้านเรทราคาโต๊ะก็ให้ไปที่ทางปืนใหญ่อาร์เซนอลต่อให้อยู่ที่ควบลูกนะผมและบางเจ้าก็ให้ไปถึงครึ่งลูกแล้วนะครับ ก็ผลงานของทางอาร์เซนอลไม่ค่อยสวยเหมือนกันนะผมไม่แน่ใจว่าทำไมโต๊ะถึงเปิดราคามาแบบนี้นะครับ over under ตอนนี้ก็อยู่ที่สามลูกนะครับผม ถ้าเรามาดูกันที่ผลงานทั้งสองทีมแล้วทางปืนใหญ่อาร์เซนอลผลงานไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าโต๊ะก็ยังให้ไปที่ทางอาร์เซนอลต่อนะครับผม ไม่ว่าจะดูยังไงจากผลงานที่ผ่านมาหรือว่าผลงาน head to head ที่เจอกันก็ทางปืนใหญ่ค่อนข้างที่จะเป็นรองกว่านะครับผม สำหรับนัดนี้แล้วทางบอลยืนหนึ่งขอให้ส่วนทางโต๊ะนะครับขอให้ไปที่ทีมรองอย่างลิเวอร์พูลนะครับผมได้ rate ราคาที่ลิเวอร์พูลโดนต่อให้อยู่ที่ควบลูกนะครับเราไปดูบิ๊กแมตช์อีกหนึ่งคู่นะผมนี่ก็จะเป็นบิ๊กแมตช์ของทางเซเรียอาอิตาลีนะครับเป็นการเปิดบ้านของทางจ่าฝูงนะผมอินเตอร์มิลานเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางยูเวนตุสทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีของคืนนี้นะครับผม เราไปดูกันต่อด้านข้อมูลภายในลีกนะครับตอนนี้ทางอินเตอร์มิลานลงเล่นในเซเรียอาไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด นัดมีชนะอยู่ที่ สิบเจ็ด นัดเสมอสามและหลุดแพ้ไปแค่หนึ่งนัดเท่านั้นเองผลิตสกอร์มาได้ถึง ห้าสิบ ประตูและเสียไปแค่ สิบ ประตูนะครับ มีทั้งหมด ห้าสิบสี่ แต้มอยู่อันดับที่หนึ่งนะครับผมของเซเรียอาอิตาลีส่วนทางด้านยูเวนตุสนะครับผมลงเล่นไปแล้ว ยี่สิบสอง นัดมีชนะอยู่ที่ สิบหก นัดเสมอห้าและหลุดแพ้ไปอยู่แค่หนึ่งนัดเหมือนกันนะผมผลิตสกอร์ออกมาได้ที่ สามสิบหก ประตูและเสียไปที่ สิบสาม ประตูตอนนี้มีทั้งหมด ห้าสิบสาม แต้มอยู่อันดับที่สองนะครับคะแนนห่างกันเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นเอง เราไปดูกันต่อด้านผลงาน head to head ที่เจอกันมานี่ออกไปที่เสมอถึง ห้า นัดเลยนะครับ และทางเจ้าบ้านอย่างอินเตอร์มิลานสามารถเอาชนะมาได้แค่สองนัดและทางยูเวนตุสสามารถเอาชนะไปได้ที่สามนัด แต่ว่าด้านการทำยอดนี่ออกไปที่ทางยูเวนตุสส่วนใหญ่นะผมทางยูเวนตุสสามารถทำยอดไปได้ถึงแปดนัดจากสิบนัดล่าสุดที่เจอกันมาเลย เราไปดูกันต่อทางด้านผลงานส่วนตัวของทางอินเตอร์มิลานกันต่อนะครับสิบนัดหลังสุดของพวกเขาก็ยังไม่หลุดแพ้กับทีมไหนเลยสามารถเก็บชนะมาได้ที่เจ็ดนัดมีเสมออยู่ที่สามนัด และตอนนี้ทางอินเตอร์มิลานก็สามารถเก็บชนะมาได้ถึงห้านัดติดต่อกันแล้วนะครับผมและทางด้านการทำยอดของอินเตอร์มิลานช่วงหลังๆนี้ก็ดีขึ้นนะครับเพราะก่อนหน้านี้ก็เป็นการทำยอดแบบสลับไปสลับมานะผมแต่ว่าตอนนี้ทางอินเตอร์มิลานก็สามารถทำยอดให้กับนักลงทุนไปได้ถึงสี่นัดติดต่อกันแล้ว เราไปดูกันต่อทางด้านผลงานของทางยูเวนตุสกันต่อสิบนัดหลังสุดของพวกเขานี่ยังไม่แพ้ทีมไหนเหมือนกันนะครับมีชนะอยู่ที่แปดนัดเสมอสองนะครับผม และทางด้านการทำยอดของทางยูเวนตุสก็ค่อนข้างที่จะดูดีกว่านะครับสิบนัดนี้สามารถทำยอดออกไปได้ถึงเจ็ดนัดเลยและมีเสียยอดไปแค่สองนัดนะครับผม แต่ว่านัดล่าสุดนี้ก็ทางยูเวนตุสก็เสมอกับทางเอมโปลีหนึ่งต่อหนึ่งและทำให้ยูเวนตุสต้องเสียยอดไปนะครับ ก็เราไปดูกันต่อที่เรทราคานะผมเรทราคาโต๊ะเปิดมาแรกๆให้ที่ทางอินเตอร์มิลานต่อให้อยู่ที่ครึ่งลูก และตอนนี้ก็ให้ไปถึงครึ่งควบลูกเนาะเรา สำหรับผลงานของทั้งสองทีมแล้วทางบอลยืนหนึ่งก็ ขอให้ไปที่ทีมรองนะครับเพราะว่าจากผลงาน เฮดทูเฮด ที่เจอกันมาแล้วค่อนข้างที่จะออกไปเสมอเยอะนะครับผมและมีโอกาสที่ทางยูเวนตุสจะสา สามารถทำผลงานได้ดูดีกว่าด้วยนะครับสำหรับนัดนี้แล้วก็ขอให้ไปที่สวนโต๊ะอีกเหมือนเคยนะผมให้ไปที่ทางทีมรองที่ยูเวนตุสในเรทราคาที่ยูเวนตุสโดนต่อให้อยู่ที่ครึ่งลูกเราไปดูกันต่อคู่ที่สามนะครับผมก็จะเป็นสื่อของบุนเดสลีกาเป็นการเปิดบ้านของทางเอเบเลซิกเปิดบ้านรองรับการมาเยือนของทางยูเนียนเบอร์ลินทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาห้าทุ่มครึ่งของคืนนี้ เราไปดูกันต่อด้านข้อมูลภายในลีกนะผมตอนนี้ทางเอเบไลซิกลงเล่นไปแล้วสิบเก้านัดมีชนะที่สิบนัดเสมอสามและแพ้ที่หกนัดพลิกสกอร์มาได้ที่สี่สิบสองประตูและเสียไปที่ยี่สิบหกประตูตอนนี้มีทั้งหมดสามสิบสามแต้มอยู่อันดับที่ห้าของตารางส่วนทางด้านยูเนียนเบอร์ลินนะครับลงเล่นไปแล้วสิบแปดนัดมีชนะที่ห้านัดเสมอสองและแพ้ที่สิบเอ็ดนัดพลิกสกอร์ออกมาได้แค่สิบแปดประตูและเสียไปที่สามสิบสองประตูตอนนี้มีทั้งหมดสิบเจ็ดแต้มอยู่อันดับที่สิบห้าของตาราง ส่วนทางด้านผลงาน เฮดทูเฮด ที่เจอกันมาสิบนัดหลังสุดนี้ก็จะ ผลัดกันไปทีมละห้านัดนะครับผมแต่ว่าด้านการทำยอดนี่จะเป็นทางยูเนียนเบอร์ลินที่สามารถทำยอดออกไปได้ดูดีกว่านะครับทางยูเนียนเบอร์ลินสามารถทำยอดออกไปได้ที่หกนัดและมีเสมอยอดกันอยู่ที่หนึ่งนัดนะครับ เราไปดูกันต่อทางด้านผลงานส่วนตัวของทางเอเบเลซิกกันต่อสิบนัดล่าสุดของพวกเขามีชนะอยู่ที่ห้านัดเสมอหนึ่งและแพ้ไปที่สี่นัด และตอนนี้ทางเอเบเลซิกก็ไม่สามารถทำยอดออกมาได้ถึงห้านัดติดต่อกันแล้วนะผมสำหรับผลงานของทางเอเบเลซิกตอนนี้ก็ถือว่าผลงานค่อนข้างที่จะย่ำแย่นะครับ เราไปดูกันต่อทางด้านผลงานของทางยูเนียนเบอร์ลินกันต่อสิบนัดล่าสุดของพวกเขามีชนะอยู่ที่สี่นัดเสมอสามและแพ้ไปที่สามนัดตอนนี้ทางยูเนียนเบอร์ลินก็สามารถทำยอดให้กับนักลงทุนติดต่อกันมาได้ถึงห้านัดติดแล้วตอนนี้ด้านการทำยอดของทางยูเนียนเบอร์ลินก็ค่อนข้างที่จะดูดีเลย เราไปดูกันต่อที่เรทราคานะครับเรทราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ทางเอเบเลซิกต่อให้อยู่ที่หนึ่งลูกควบนะผมตอนนี้ก็ทางโต๊ะก็เพิ่มให้เป็นทางเอเบเลซิกต่อให้ถึงหนึ่งลูกครึ่งแล้วนะครับ over under ตอนนี้อยู่ที่สามลูกสำหรับผลงานของทั้งสองทีมแล้ว ทางบอลยืนหนึ่งก็ขอไปทางทีมรองนะผมทางทีมรองอย่างยูเนียนเบอร์ลินทำผลงานออกไปได้ สำหรับนัดนี้แล้วทางบอลยืนหนึ่งก็ขอให้ไปที่ทางยูเนียนเบอร์ลินในเรทราคาที่โดนต่อให้อยู่ที่หนึ่งลูกครึ่งนะครับ
ก็จบแล้วนะผมสำหรับผลงานในการวิเคราะห์ของผมในวันนี้นะผมทุกคนเห็นด้วยหรือเห็นต่างยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ให้ผมได้อ่านด้วยนะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ